สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆสวัสดี <coughs> เดี๋ยวกระแลมหน่อย <laughs> คอแห้งเมื่อวานฝนตก ก็เลยไม่ได้ทำคลิปจ้ะเลยมาทำตอนเช้านี่ไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนาะก็เลยมาค่ายบอนซี่อย่างเดียวเลยนะจ๊ะวันนี้ เรามาป้าอ้อยก็มาค่ายต้นที่หนึ่งเลยนะจ๊ะโอ้ตื่นเช้าอากาศดี ตื่นมาทำตอนหกโมงไม่รู้จะอัพเสร็จหรือเปล่านะจ๊ะต้นนี้คือเท้าฮิรันพนาซูนนะจ๊ะ เท้าฮิรันพนาซูนใส่แม่พันธุ์แล้วเนาะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยเนาะเท้าฮิรันพนาซูนหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปต้นที่สองอันนี้บอนยุบพึ่งโพนะจ๊ะอันนี้คืออะไรเนาะกระบี่นายร้อยเพื่อนๆนี่กระบี่นายร้อยมีซ่องใบเพื่อนๆพอเข้าพึ่งโพนี่ดูไม้ยังอยู่ข้างนอกเลยเพราะตอนนั้นผูกไว้ตอนนั้นขายอยู่ร้อยหกสิบบาท ตอนนี้ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทกันแล้วกันนี่เห็นไหมยิ่งใหญ่ยิ่งไงนี้ ใบใหญ่แล้วก็ยาวสวยดีแล้วนะจ๊ะแต่ข้อหนึ่งร้อยสามสิบบาท นี่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทกระบี่นายร้อยนะจ๊ะอันนี้สวยๆเลยเนาะด่าง นี่สวยแบบนี้เลยนะจ๊ะกระบี่นายร้อยหนึ่งร้อยสามสิบบาท ต่อไป อันนี้เทพนรสิงห์เพื่อนๆ อ่ากีอ่าแข้งจะพูดกีบแข้งรุดหมดแล้วนี่สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเลือดซ่องใบอันนี้ก็คือมันยุบแล้วพึ่งโพ่นะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเทพนรสิงห์ก็เป็นบอนเก่าห้ายักษ์อยู่เนาะ พูดถึงว่า มันสวยมันมีความสวยนะจ๊ะเป็นบอนกาซี่เทพนรสิงห์ต้นนี้ปอข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ ไปไปไปไหนหมด เทพนรสิงห์ หนึ่งร้อยสามสิบนะจ๊ะ นี่ ใครยังไม่มีก็ไปสะสมหรือใครมีก็ไปสะสมได้นะจ๊ะนี่ทำเป็นกอสวยๆเทพนรสิงห์ใบใหญ่นะจ๊ะนี่ให้ดูนี่เห็นไหม ไม่ใช่ใบเล็กเนาะ ให้ดูชัดๆต่อไปอันนี้ชนะศึกนี่เลี้ยงตั้งแต่โอ้โหจนกัดซี่ดีแล้วนะจ๊ะชนะศึกป้อยบอกแล้วว่ามันสวยนะนี่เห็นไหม มันออกแดงอย่างนี้นี่มีรอดนะจ๊ะนี่มันอยู่แดดร้อยฝนร้อยมันก็อยู่เตี้ยๆอย่างนี้นะแต่จริงๆแล้วบอนน้องยุบพึ่งโพดูไม้ได้นี่ เขาเกิดใหม่จนที่ป้าอ้อยปากผูกไว้ค่ายตอนนั้นมันในนี้ตอนนั้นมันยังเคี้ยวๆอยู่จ้ะ ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะชนะศึก มันเป็นบอนที่โตช้าเหมือนกันนะจ๊ะ โอ้โหกว่าจะกล้าซี่ได้ขนาดนี้แต่ยังว่าแหละอยู่แดดร้อยฝนร้อยโอ้โหผ่านหลอนผ่าน แดดมาขนาดนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกัดซี่สวยแล้วนะจ๊ะชนะศึก ต่อไปอันนี้คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเพื่อนๆผู้เฒ่าเฝ้าเรือนต้นนี้นี่ป้อยข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทผู้เฒ่าไทยเราดิ นี่ดูไม้ปากไว้ มันยุบแล้วมันโผล่มันออกนอกไม้หมดแล้วจ้ะนี่แต่เอาไม้เสียบอย่างนี้แหละเวลาเพกได้สบายสบาย หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ต่อไป อันนี้อะไรนะพะฮู้สูตรนั่นแหละพะฮู้สูตรนี้ เอาไปเก็บสะสมนะจ๊ะนี่พะฮู้สูตรหนึ่งร้อยหกสิบบาทมีลูกหนึ่งต้นเพื่อนๆพะฮู้สูตรก็เป็นบอนห้ายักษ์อยู่นะอ้อยจะบอกว่ามันกลายเป็นสีแดงนะเนี่ยอย่างนี้นะจ๊ะใบยับยับยิกยิกอย่างนี้นะเห็นชัดไหมชัดไหมนี่นะจ๊ะพะฮู้สูตรหนึ่งร้อยหกสิบบาทมีลูกด้วยนะจ๊ะมีลูกด้วยต่อไปเดี๋ยววันนี้ค่ายอันนี้แหละเดี๋ยวถ้าไม่มีใครซื้อเก็บเลยอันนี้เพราะว่าไม่มีเริ่มเก็บใหม่ดาบพระนเรศวรจ้ะเพื่อนๆจ้าดาบพระนเรศวรหนึ่งร้อยสามสิบบาทเดี๋ยวหาดาบคุณเพนดาบพระนเรศวรดาบฟ้าฟื้นก็ไว้สะสมต่อไปอันนี้นวดมังกรนี่นวดมังกรนี่ยาวเฟี้ยวแล้วนะจ๊ะด่างทุกใบเด้อนี่หนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกันจ้ะอันนี้ยุบแล้วโพ่หมดนี่มีลักท่านเป็นไม้นี่เห็นไหมมันอยู่ข้างนอกมันยุบแล้วมันโผล่ทั้งหมดแหละห้องป้าอ้อยนี่แหละ ที่เอฟมาแล้วแบบยังไม่ได้มีใครซื้อใครอะไรป้าอ้อยก็เอามาเลี้ยงต่ออันนี้อ่าอะไรอ่ะอันนี้คือภูพระการจ้ะเพื่อนๆจ้าภูพระการเนาะอันนี้เป็นบอนเก้าแล้วนะภูพระการนี่นี่นะจ๊ะภูพระการต้นนี้อันนี้ก็เห็นไหมยุบก็โผล่เหมือนกันดูดูไม้สิภูพระการป้าอ้อยตอนนั้นขายอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบตอนนั้นใบใหญ่มากอันนี้มันยุบแล้วเพิ่งโผล่ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยเท่าๆกันไปเลยหนึ่งร้อยสามสิบนี่ภูพระการใครไม่มีก็เอาไปสะสมป้าอ้อยก็มีแค่ต้นเดียวนะภูพระการนี่นะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อไปเป็นกระถางแปดนิ้วนะจ๊ะอันนี้เป็นบอนซี่ราคารวมส่งแล้วก็จะเป็นบอนเก้าเด้อค่ะอันนี้คือนินละเอกนะเพื่อนๆนินละเอกใช่ไหมเนี่ยเป็นบอนเก้านะจ๊ะไม่ค่อยมีเด้ออันนี้เป็นต้นแม่ต้นลูกป้าอ้อยแยกมันจะก่อใหญ่นั่นเพื่อนแล้วก็เลือกกระถางสุดท้ายแหละไม่สุดท้ายหรอกเลือกซ้ำกระถางหมดไม่มีแล้วแล้วป้าอ้อยก็ว่าจะเก็บไว้ซ่องกระถางกระถางนี้คือกระถางที่สวยที่สุดเพื่อนๆนินละเอกกระถางนี้หลวมทรงเป็นบอนเก้านะจ๊ะนี่ดูทรงใบนี่ใบยิ่งใหญ่นี่ตอนแรกมันเรียวนะเพื่อนๆพอแก้ออกมามันใบอย่างนี้นะมันไม่เหมือนกันเด้อแต่จริงๆมันคือต้นเดียวกันเด้ออันนี้อันนี้ต้นลูกเด้อนี่นี่นะจ๊ะนั่นอันนี้แทงใบไม้นะจ๊ะนินละเอกแท้ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งจ้ะเพื่อนๆสามร้อยห้าสิบบาทมันจะคล้ายๆไอ้นี้นะอะไรนะพวกกลุ่มพการพระลักษณ์พระรามเพื่อนไปดูให้ดีแต่ไม่เหมือนกันยังไงก็ไม่เหมือนเอาไปดูโรด นินละเอก ป้าอ้อยข้อที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะจ๊ะ นี่เลี้ยงมานานแล้วนะเพื่อนๆเลี้ยงมาไล่เดือนแล้วตั้งแต่ได้กระถางใหญ่มาป้าอ้อยเป็นไม้แยกนอกนะแยกกออันนี้ก็คือกอใหญ่หัวใหญ่ๆป้าอ้อยแยกมาเลยเด้อนี่ให้ดู ความสวยนี่นะจ๊ะนินละเอกเด้อนี่ สามร้อยห้าสิบรวมส่งรับรองไม่ผิดหวัง ต้นนี้คือทาสบางแก้วเพื่อนๆเลี้ยงไปเลี้ยงมาออกลูกแล้วจนใบออกมาจาก ไอ้นี้ไม่มีก้านแล้วนี่ ออกดอกดอกก็ส้มบูรณ์ด้วยนะจ๊ะให้ดูนี่เห็นไหมดอกก็ส้มบูรณ์แต่ใบนี้ซี่ออกน้ำม่วงๆอะจ๊ะเพื่อนๆจ้าอ่านี่ทาสบางแก้ว กระทั่งนี้ใครจะรับเดี๋ยวใบเหี่ยวนี้ดึงทิ้งให้แต่จะเอาลากไว้เอาไม้ไว้ ทาสบางแก้วต้นนี้ใครรับป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ทาสบางแก้วเด้ไม่ใช่สองร้อยแปดสิบรวมส่งพูดผิดนี่นะจ๊ะทาสบางแก้วมีดอกด้วยเด้อ สองร้อยแปดสิบอันนี้กระทั่งแปดนิ้วจ้ะ สองร้อยแปดสิบรวมส่ง ตอนที่มันเป็นเด็กยังไม่ช่วยป้าอ้อยก็ค่ายอยู่ที่ซ่องร้อยนะจ๊ะเพราะน้ำซี่ม่วงสวยมากเลยอันนี้ดอกก็ส้มบูนนะจ๊ะเอาไปโอ้ เกสรจะบานซะเนาะนี่กำลังจะบานนะจ๊ะเกสรโอ้โอ้โอ้ง่ายท้องโอ้โอ้ อันนี้คือบอนอุ้ยบอนเก้าบอนแก่บอนใครก็มีใช่ไหมอันนี้คือล่วงลาสเน่ห้าใครก็มีแต่ใครจะช่วยมุกของป้าอ้อยล่ะอ่ะ นี่ล่วงลาสเน่ห้ากระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาทจ้ะซ่องร้อยห้าสิบบาทกระทั่งแปดนิ้วเด้อ รวมส่งไง เดี๋ยวนี่ไว้ก่อนไม่นี่มาได้นะเพื่อนใบมันหนักเดี๋ยวมันแงด มันเขาเรียกอะไรมันหัก ซ่องร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ล่วงลาสนี่ห้าซ่องร้อยห้าสิบบาทราคารวมส่งนะจ๊ะ เอาละจ้ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวไม่มี <laughs> เมื่อวานฝนตกวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอร์ดซี่มาแบ่งปันเพื่อนๆนะจ๊ะคนไหนสนใจก็สามารถ แอดไลน์โทรที่เบอร์นะปกเลยนะจ๊ะถ้าเกิดมันจองใน YouTube ว่าป้าอ้อยก็รู้แต่ไม่รู้จะติดต่อกันยังไงเนาะแล้วก็ขอโทษขอโทษคุณน้าคุณป้าหรือใครเนี่ยที่สร้างมาทาง YouTube แล้วไม่ได้บอกเรื่องเพราะคุณป้าเขาสร้างก้นเนาะจ๊ะบอกแล้วให้โทรแล้วก็แอดไลน์ป้าอ้อยได้เลยถ้าอยากได้ต้นไม้ท่ามได้เลยจ้ะถ้ามีต้นไม้เราส่งให้ดูรูปให้ดูนอกนอกนอกไหลได้จ้ะ วันนี้ป้าอ้อยขอให้ ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก้าขอบคุณกัลยาณมิตรและลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะที่ให้การสนับสนุนบอนซี่ป้าอ้อยเป็นต้นมาแล้วก็ตลอดมาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะขอให้ทุกคนจงมีความสุขนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า สวยนะจ๊ะล่วงร้านเนี่ยป้าอ้อยให้ดูชัดๆนี่เห็นไหม ใบอย่างนี้เนาะโอ้โหก็จะเลี้ยงได้ชมพูเปรตอย่างนี้นะจ๊ะ